Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ มีนาค่ะ
สวัสดีครับโอ๊ตครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านครัวคุณทิพย์นะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับการรับประทานอาหารอย่างสุภาพนะคะ ถ้าเราได้รับเชิญไปรับประทานอาหารไม่ว่าจะเป็นไทยหรือฝรั่ง เราต้องมีมารยาทสุภาพ
ครับ อาหารร้านนี้อร่อยมากและบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
แหมพูดขึ้นมาก็หิวทันทีเลยนะคะ เพื่อนๆเราก็มาพร้อมแล้ว อย่ารอช้าทำไมล่ะ ไปชิมกัน
ไปเลยครับไปเลย
ก่อนเริ่มรับประทานอาหารทุกครั้ง เราจะต้องนั่งหลังตรง และใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารที่เป็นส่วนของตน เช่น จาน ชาม ช้อน ส้อม และผ้าเช็ดปาก พับผ้าเช็ดปากให้เป็นรูปสามเหลี่ยมคางหมู ใช้มุมด้านในของผ้าเช็ดปากในการเช็ดปาก ด้านนอกใช้ในการเช็ดมือ ถือช้อนด้วยมือขวาและส้อมด้วยมือซ้ายในการรับประทานอาหาร และใช้ช้อนกลางในการตักอาหาร ควรรับประทานอาหารอย่างระมัดระวัง ไม่ทำให้หกเลอะเทอะ ควรหุบปากเคี้ยวอาหารเพื่อระวังมิให้มีเสียงดัง และที่สำคัญไม่ควรเซลฟี่บนโต๊ะอาหารนะคะ รู้นะว่าเพื่อนๆก็เป็นกันบ่อย และไม่ควรเท้าศอกบนโต๊ะอาหารค่ะ เมื่อต้องการรับประทานอาหารที่อยู่ไกล เราควรจะบอกคนข้างๆให้ช่วยตักมาให้เราก็ได้นะคะ ดีกว่าเราเอื้อมผ่านหน้าเขา เดี๋ยวช้อนจะชนหน้าเขาได้นะคะ ไม่ใช้มือในการหยิบจับอาหารที่ผู้อื่นจะบริโภคหรืออาหารที่เป็นของกลางนะคะ ใช้ช้อนจะดีกว่าค่ะ ไม่ควรซดน้ำแกงให้มีเสียงดังอย่างนี้นะคะ จะเป็นการเสียมารยาทมากเลยค่ะ การรับประทานอาหารที่ถูกต้องจะต้องไม่เคาะจานเสียงดังรบกวนผู้อื่นแบบนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับมารยาทในการรับประทานอาหาร เพื่อนๆก็ได้เรียนรู้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าครั้งนี้เพื่อนๆจะได้รับความรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากจะแวะมารับประทานอาหารอร่อยๆและบรรยากาศดีๆแบบนี้ ก็แวะมาได้ที่ครัวคุณทิพย์มหาสารคามนะคะ ในโรงแรมสวนวรุณมราชภัฏมหาสารคามของเรานี่เองค่ะ เจ้าของร้านเป็นกันเองมาก อาหารอร่อย ราคาไม่แพงค่ะ ต่อไปพวกเราจะพาเพื่อนๆ มารู้จักการรับประทานสเต็กกันนะคะ การรับประทานสเต็กที่ถูกต้องนั้นทำยังไง เราจะมาดูไปพร้อมๆกันค่ะ การรับประทานอาหารที่ร้านอาหาร ฝ่ายหญิงควรเดินนำหน้า และฝ่ายชายควรเดินตามหลัง เพื่อเป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิงค่ะ วิธีการหั่นสเต็ก เราจะจับส้อมและมือในลักษณะแบบนี้ มีดอยู่มือขวา ส้อมอยู่มือซ้าย ส้อมเสียบเนื้อสเต็ก โดยหั่นส้อมเข้าหาตัว เอามีดหั่นออกด้านนอก และไม่ควรกดมีดลงมากจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้การหั่นเนื้อของเราลื่นได้แบบนี้ค่ะ ไม่ควรหั่นเร็วๆรัวๆแบบนี้นะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ หั่นเสร็จแล้วจะได้ใช้ส้อมส่งเข้าปากได้เลย การรับประทานสเต็กแบบตะวันตก ขาดไม่ได้เลยคือไวน์แดง ไวน์แดงทุกสายพันธุ์จะเหมาะกับเนื้อสีแดง หรือเนื้ออื่นๆที่มีรสเข้ม และเข้ากับสเต็กได้ดี การรับประทานสเต็กกับไวน์แดง จะช่วยให้ชูรสของสเต็กได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ วิธีการจับแก้วไวน์ ควรจะจับตามด้ามแก้วไวน์ หรือถ้าด้ามแก้วสั้น ควรจะเก็บนิ้วก้อยให้ดีๆด้วยนะคะ ไม่ควรให้นิ้วก้อยชี้ออกมา แบบนี้จะไม่สุภาพเอานะคะ ถ้าเรายังไม่อิ่ม ให้วางมีดกับส้อมอยู่ตรงกันข้ามของจาน โดยหันคมมีดเข้า แต่ถ้าอิ่มแล้ว ก็รวบมาอยู่ด้านขวา วางเฉียงๆ สี่สิบห้า องศา เป็นไงกันบ้างคะ คราวนี้เพื่อนๆก็สามารถทานสเต็กกันได้อย่างอร่อย และไม่อายชาวต่างชาติแล้วใช่ไหมล่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารในแบบไทย หรือในแบบตะวันตก ก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้มารยาท มารยาทคือสิ่งสำคัญในการรับประทานอาหารและการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ตรงนี้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างถูกต้องนะคะ สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีก็ควรจดจำและนำไปใช้นะคะ ส่วนสิ่งไหนยังไม่ดีก็นำไปปรับปรุงค่ะ และสุดท้ายนี้เราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ ครัวคุณทิพย์มหาสารคามนะคะ ที่โรงแรมสวนวรุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณร้านเจฟเฟอร์ สาขาเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆให้เราได้ถ่ายทำกันค่ะ